สวัสดีนะคะ มาเจอกับคุณครูแพทเช่นเคย วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทยนะคะ รู้จักไหมเอ่ย ว่าคืออะไร วัฒนธรรมนะคะก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญให้แก่หมู่คณะ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบกันมา เช่น วัฒนธรรมการใช้ภาษา การรับประทานอาหาร และการแสดงความเคารพ แล้วประเพณีล่ะคะ มีความหมายว่าอะไร ทราบไหมเอ่ย อ่า ถ้านักเรียนยังไม่ทราบนะคะ ไปรู้จักกันเลยค่ะ ประเพณี ประเพณีไทยนะคะ ประเพณีก็หมายถึงสิ่งที่นิยมปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนที่เอื้อประโยชน์ให้กับสังคม เรียกว่าประเพณีนะคะ ก็คือสิ่งที่ นิยมทำสืบเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมานะคะ เราไปรู้จักประเพณีกันค่ะ ตัวอย่างประเพณีที่คุณครูนำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด สาม ตัวอย่างเนาะ ประเพณี ของไทยเรานะคะ ประเพณีที่หนึ่งนักเรียนรู้จักไหมเอ่ย ประเพณีนี้ มีเด็กทำอะไรคะสาดน้ำกัน เรียกประเพณีนี้ว่าประเพณีสงกรานต์นะคะ ประเพณีสงกรานต์ จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปีนะคะ แต่ปีนี้หรือปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงคะ เรามีประเพณีสงกรานต์กันไหม อ่า ไม่มีนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดใช่ไหมคะ ทางคณะรัฐมนตรีก็เลยประกาศไม่ให้หรืองดนะคะ ไม่งดไม่ให้จัดประเพณีสงกรานต์ คุณครูกลัวนักเรียนจะไม่รู้จักนะคะ เกรงว่านักเรียนจะลืมประเพณีของไทยเราไป คุณครูก็เลยนำภาพประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษากันเนาะ ประเพณีสงกรานต์จริงๆแล้วนะคะ ก็จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปีนั่นเองนะคะ เป็นความเชื่อของศาสนาพุทธนะคะ เกี่ยวกับศาสนาเนาะ คุณครูพูดเร็วไปใช่ไหม อ่า ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ที่ฟังไม่ทัน หนูสามารถ เปิดคลิปย้อนได้นะ ประเพณีที่สอง ที่นำมาวันนี้คือ ประเพณีอะไรคะ เคยเห็นกันไหมเอ่ย อ่า ประเพณีนี้นะคะ เป็นประเพณีตักบาตรดอกไม้นะคะ จะจัดขึ้นในช่วงวันเข้าพรรษานะคะ เป็นความเชื่อของศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ และประเพณีสุดท้ายก็คือ ประเพณีอะไรคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เลย เดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนมากเนาะที่เคยจัดมา แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าวันที่เท่าไหร่ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะคะ จะจัดขึ้นในช่วง เดือน อ่ะ อันนี้คุณครู ในช่วงไหนคะ ในช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองนะคะ จะไม่ได้กำหนดวันชัดเจนเหมือนประเพณีสงกรานต์เนาะ ประเพณีวันลอยกระทงจะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ ถ้าวันน่ะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็จะจัดขึ้นวันนั้นนะคะ และเป็นความเชื่อนะคะ เป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องประเพณีไทยคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและก็ Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขอแก้ตัวใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ